เปิดประชุมในส่วนเทคนิคนะคะ เมื่อวานดัชนีก็ขึ้นทดสอบ 1,650 นะคะ แต่ว่าขึ้นไปได้นิดเดียวนะคะ ยังไม่ผ่านนะคะ ก็เลยปิดย่อลงมา ก็ยังถือว่า 1,650 เนี่ยยังเป็นแนวต้านสำคัญเอาไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าถึงจะมีแรงส่งทางบวก แต่คิดว่าแรงไม่มากนักแล้วนะคะ เพราะว่าเครื่องมือระยะสั้นที่ overbought เป็นเวลานานนะคะ แล้วก็ในส่วนของ กราฟ 60 นาทีที่มีการลักษณะอ่อนตัวลงมาในช่วงท้ายนะคะทำให้ตลาดเนี่ยยังคงสภาพการเป็น ขาขึ้นที่สลับกับการปรับฐานในวันโดยตลอดนะคะวันนี้ก็เลยน่าจะรอรับเมื่อมีการย่อตัวลงในแดนลบซะก่อนนะคะ แล้วค่อยเข้าซื้อเพื่อรอดักการดีดตัวขึ้นต่อไปนะคะ รับวันนี้จะอยู่ที่ 1637 กับ 1630 นะคะ ต้านก็ยังคงเป็น 1650 นะคะ ถ้าผ่านได้ก็ค่อยขยับขึ้นไปอีกนิดนึงเป็น 1660 Stock View ตัวแรกจะเป็นตัว UTP นะคะ ตัวนี้จะเห็นเหวี่ยงตัวในกรอบ Up Trend นะคะ ถึงแม้ว่าแนวโน้มเนี่ยจะซึ่งมีแนวโน้มที่จะดีดตัวขึ้นได้นะคะ หลังจากที่รอบล่าสุดเนี่ยราคาลงมาแกว่งแถวแนวรับตามเส้น trend line อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เครื่องมือเนี่ยเริ่มฟื้นตัวแล้วนะคะ ขณะที่volume เนี่ยก็กลับมาหนาแน่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนวรับของ UTP จะอยู่ที่ 14.90 บาทนะคะ แนวต้าน 16 บาท แล้วก็ถัดไป 17.20 บาทนะคะ cut loss ที่ 14.8 ถัดมาเป็นตัว B-Land นะคะ ก็จะเห็นการดีดตัวปรับตัวลงนะคะ จนกระทั่งเปิด gap ไว้ค่อนข้างกว้างนะคะ แต่ว่าก็ลงมายืนที่แนวรับเส้น 75 วันพอดีนะคะทำให้ราคาเนี่ยสร้างฐานได้อย่างรวดเร็วนะคะ เราก็คิดว่าน่าจะฟื้นตัวกลับขึ้นไปในไม่ช้านะคะ อย่างน้อยก็น่าจะปิด gap ที่2บาท6สตางค์ได้นะคะ แล้วก็ถ้าผ่านไปได้เนี่ยอีกจุดหนึ่งก็คือ2บาท14นะคะ รับที่1บาท94แล้วก็ cut loss ที่1บาท90ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวแซมนะคะ ตัวนี้ราคานิ่งมานานนะคะ หลังจากที่ตกลงแรงเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ขณะที่ของเครื่องมือ Modified Stochastic เนี่ยส่งสัญญาณฟื้นตัวนะคะ โดยการ วกตัวกลับขึ้นมาหลังจากที่ลงมาใกล้เขต oversold นะคะ ก็คาดว่าแซมจะได้เวลา rebound นะคะ รับที่2บาท76ต้าน 3 บาทกับ3บาท16 แล้วก็ cut loss ที่2บาท72สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ